เพื่อนจ๋าขณะนี้เป็นเวลา 5โมง50นะคะ5โมง50ยายเล่นกีฬา6โมง นี่นะคะดูเอา <laughs> นี่ <laughs> แต่ก่อน5โมง50ยังสว่างจ้าอยู่เลยจ้ายายไม่เปิดไฟข้างหน้านะคะเพราะว่าจะถ่ายคลิปให้ดู ดูเอานะคะ ตอนเย็นเนี่ยจะให้แฟนยายมายืนรอรับ ไม่กล้ามาคนเดียวแต่ก่อนยายมากับ ข้างบ้านเนาะเดี๋ยวนี้ข้างบ้านเขาไม่ได้อยู่นี่แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าบางทีก็จะสวนทางกับผู้ชาย <laughs> ข้างบ้าน <laughs> ผัวเขาก็จะไปเล่นเหมือนกัน สลับกัน ผู้หญิงกลับผู้ชายไป <laughs> แต่ก่อนผัวเขาไม่เคยไปหรอกเดี๋ยวนี้ไม่มีเมียแล้วก็เลยไป เขาไม่ได้ไปเล่นหรอกเขาไปนั่งดื่มเบียร์ดื่มอะไรกันอะเนาะ ไปไปไป <laughs> เดินไปคนเดียวนะเนี่ย ประมาณ300 เมตรได้แล้วมั้ง นี่นะคะ ผ่านไปสองบ้าน นี่บ้านยายนะคะ นี่ ไป ใช้โทรศัพท์เป็นเพื่อน <laughs> ใช้กล้องโทรศัพท์เป็นเพื่อน ตรงนี้ไม่มีไฟเหรอตรงนี้นึกว่ามีไม่มี มีแต่ตรงนู้น น่าเสียดายทำไมตรงนี้ไม่มีไฟวะ น่าจะมีนะน่าจะมีทุกเสาเนาะ เสาตรงนี้ไม่มี ขาดไปเสาหนึ่ง นี่ก็หลัง ไฟดวงนั้นก็ จะถึงแล้วเดี๋ยวยายถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ นี่หลังไฟตรงนี้ ก็จะเป็นนู่นบ้านที่มีไฟอยู่ตรงนั้นนะบ้านหลังนั้นนะเปิดไฟอยู่ นะคะ นี่ ผ่านมาสองบ้านเนี่ยตรงนี้ก็มีบ้านอีกนะแต่ว่า เขายังไม่มาอยู่ เขาเพิ่งซื้อ บ้านสองหลังที่ยายผ่านมาเนี่ย คนใหม่มาซื้อนะ นี่ ก็ถึงแล้วเนี่ย ตรงที่เขาเปิดไฟนี่แหละ ยังไม่6 โมงเลยเพื่อนๆเลย <laughs> หลังที่ยายมาขโมยหน่อไม้ <laughs> เมียวเมียว เมียวเมียวเนี่ย ตรงนี้เขาตัดออกมาแล้ว ต้นไผ่ เมียวเมียว เขาติดไฟคริสต์มาสแล้วนี่ ไฟคริสต์มาส กลับแล้วเพื่อนๆ ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่า เดี๋ยว เปลี่ยนกะ เดี๋ยวต่อไปก็ ผู้ชาย เขาจะมาต่อ พวกผู้ชายเขามาเขาดื่ม ไม่ได้ออกกำลังกายหรอก <laughs> มานั่งดื่ม เนาะ ปกติข้างนอกก็อยู่ได้นานเนาะ แต่ก่อนไม่มีผู้ชายหรอกผู้ชายเขาเพิ่งจะมาแค่2-3 ปีนี่แหละ แต่ก่อนมีแต่พวกผู้หญิง ทีนี้ก็สลับกัน <laughs> เปลี่ยนห้องกัน เดินขึ้นเนิน มันไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ เพราะว่า ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ สว่างอะ พระจันทร์เต็มดวง ถ้ามืดยายจะให้แฟนยาย เดินมารอประมาณตรงเนี้ย เนี่ย มายืนรอประมาณตรงเนี้ย ก็ไม่กลัวนะ ทางโน้นมันสว่าง เนี่ยมันมามืดแต่ตรงเนี้ย ทำไมมันไม่มีไฟก็ไม่รู้ ข้างบ้านยังไม่ไปเลยนี่